ที่มาของธุรกิจการขนส่งทางด้านหรือ ทางด้านทะเลเกิดขึ้นดังแต่สมัยก่อนคริสตศักราช ชาวกรีซเป็นชนชาติที่เดิน เรือค้าขายระหว่างเมืองต่างๆในทะเล อิเจียรอบๆประเทศกรีซ ในปัจจุบันนอกจากนี้ยังเดินเรือติดต่อกับอาณาจักรโรมันและเมืองอื่นๆในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแอฟริกาเหนือ ชาวโรมันก็เป็น อีกชนชาติหนึ่ง ที่เดินเรือค้าขายติดต่อ กับประเทศต่างๆในดินแดน ดังกล่าว มาแล้ว ทะเล เมดิเตอร์ เป็นศูนย์กลางการค้าขายที่สำคัญของชาวโรมันในประวัติศาสตร์ ก่อน ค.ศ. 500 ถึง ค.ศ. 500 ชนชาติ กรีกโรมันและ โรมันเป็นนัก เดินเรือค้าขายทั้งภายในและระหว่างประเทศ ที่สำคัญที่สุดการเดินเรือในสมัยดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อการค้าขายการสำรวจดินแดนการขนส่งผู้โดยสาร สำหรับการเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยวก็มี บ้างแต่ไม่มากนัก จนกระทั่งคริสตศตวรรษที่ 18 นักประดิษฐ์ ชาวอังกฤษสองคนคือ แพริส มิลอร์ด และวิลเลียม ชิมมิงตัว ได้ร่วมกันประดิษฐ์เรือโดยใช้เครื่องจักร ไอน้ำเป็นพลังงานในการ ขับเคลื่อนใน ค.ศ. 1807 โรเบิร์ต ฟุตตัน ได้ปรับปรุง ให้ดียิ่งขึ้นในระหว่างคริสตศตวรรษที่ 19 ถึง ต้นคริสตศตวรรษที่ 20 หรือก่อนการพัฒนาการ คมนาคมทางอากาศ การขนส่งทางเรือมีบทบาทสำคัญทางด้านการขนส่งผู้โดยสาร และขนส่งสินค้าระหว่างประเทศหรือ เรือเดินสมุทรได้พัฒนาในด้านความสะดวกสบายความปลอดภัยและ เปลี่ยนวัตถุประสงค์ใหม่ในการเดินทางคือ เน้นการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ควบคู่กับการขนส่งสินค้าสำหรับในทะเลแม่น้ำลำคลองหรือการสัญจรทางเรือในแผ่นดิน ก็มีเรือหลายประเภทแล่นรับส่งสินค้า ผู้โดยสารรวมทั้งท่องเที่ยว เรือบางประเภทจัดเป็นเรือนำเที่ยวโดยเฉพาะ ในปัจจุบัน และมีการพัฒนา
การเลือกสินค้าซัพพลายเออร์ ซัพพลายเออร์ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ หากจะขายของ แต่ไม่มีขายของแต่แล้วรายได้แล้วกำไรมาจากไหน ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญการเลือกซัพพลายเออร์ เพราะซัพพลายเออร์ที่ดีจะช่วยส่งเสริมในการดำเนินธุรกิจราบรื่นมากยิ่งขึ้น วิธีเลือกซัพพลายเออร์ที่ใช้จะส่งผลดีกับธุรกิจในระยะยาว การเลือกซัพพลายเออร์จึงควรพิจารณาดูความน่าเชื่อถือของซัพพลายเออร์ต้องมีข้อมูลเพื่อตรวจสอบหรือ Credibility Check เบื้องต้นได้แก่ข้อมูลทางการเงิน ผลประกอบ ข้อมูลการจดทะเบียนบริษัท รายชื่อกรรมการบริษัท หรือรายละเอียดอื่นๆ เช่น เปลี่ยนแปลงเส้นทางของธุรกิจที่แตกต่างจนเกินไป อาจมีส่วนทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงได้ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบข้อมูลของซัพพลายเออร์ที่จะดีลด้วยให้ดีก่อน ความสม่ำเสมอในการให้บริการเป็นสิ่งสำคัญมากในการตัดสินใจเลือกซัพพลายเออร์ เช่น การจัดส่งสินค้าตรงตามข้อตกลงหรือสัญญา คุณภาพและปริมาณสินค้าที่จัดส่งตามคำสั่งซื้อ หรือมีระยะเวลารับประกันสินค้าเสียหาย เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในด้านความไว้วางใจในซัพพลายเออร์ที่เราใช้บริการชื่อเสียงของซัพพลายเออร์ก็มีความสำคัญเช่นกัน ส่วนหนึ่งเพราะสามารถแสดงให้เห็นได้ว่าซัพพลายเออร์เจ้านั้นๆมีการลงทุนเพื่อให้อยู่ในตลาด แต่นอกเหนือจากสิ่งเงื่อนไขต้นแล้วอาจต้องพิจารณาจากองค์ประกอบอื่นๆด้วย เช่น ความน่าเชื่อถือของบริษัทขาย หรือระบบการจัดเก็บสินค้า ความน่าเชื่อถือของพนักงานขาย หรือระบบการจัดเก็บสินค้า ความของคลังที่มีมาตรฐาน การเลือกซัพพลายเออร์ให้เหมาะกับธุรกิจ การเลือกมีประเภทธุรกิจของเราเป็นหลัก หากต้องการสินค้าสำหรับซื้อมาขายไป อาจไม่จำเป็นต้องใช้ซัพพลายเออร์บริษัทใหญ่มีชื่อเสียงมาก หากซัพพลายเออร์จากบริษัทเล็กๆ ราคาดีมีรับประกัน หรือในกรณีที่เน้นราคาที่คุ้มค่า ก็สามารถเลือกซัพพลายเออร์ที่ราคาถูกได้และมีการรับประกันสินค้าได้เช่นกัน แต่หากประกอบธุรกิจที่มีมูลค่าสินค้ามาก อาจจำเป็นต้องพิจารณาจากบริษัทที่มีชื่อเสียง และต้องเน้นที่คุณภาพเพื่อความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจในระยะ ในระยะยาว ทั้งนี้ทั้งนั้นการหาซัพพลายเออร์ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกจากเจ้าที่เสนอราคาได้ดีที่สุดเพราะราคาถูกกว่าแต่การ บริการอาจดีไม่เท่า เช่น ไม่สามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้ในปัจจุบัน เป็นต้น
การเลือกทำเลที่ตั้งสถานประกอบธุรกิจมีความสำคัญต่อความสำเร็จขององค์การธุรกิจกล่าวคือ หากเลือกทำเลที่ไม่เหมาะสมจะทำให้องค์การธุรกิจประสบปัญหาอื่นๆ ตามมา เช่น ค่าขนส่งสูง เนื่องจากสถานประกอบธุรกิจอยู่ไกลจากแหล่งวัตถุดิบและตลาด นอกจากนี้อาจขาดแคลนแรงงานที่มีคุณภาพ ขาดแคลนวัตถุดิบ รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆ โดยทั่วไปมักจะพยายามหาแหล่งหรือทำเลที่ทำให้ต้นทุนรวมของการผลิตสินค้าและบริการต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ลักษณะของการประกอบธุรกิจและสถานประกอบกิจการย่อมแตกต่างกันในเรื่องของชนิดสินค้า ค่าใช้จ่ายและการลงทุน ดังนั้นการพิจารณาเลือกทำเลจึงต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ หลายประการ เพราะการเลือกทำเลที่ตั้งมีความสำคัญต่อการดำเนิน งานขององค์การธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเภทพาณิชยกรรมหรือประเภทอุตสาหกรรม การเลือกการทำเลที่ตั้งสถานที่ประกอบการจะต้องคำนึงถึงแหล่งจัดซื้อเพื่อ ให้การจัดซื้อได้สินค้าหรือวัตถุดิบราคาที่เหมาะสม เสียค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อต่ำ คุณภาพสินค้าหรือวัตถุดิบเป็น ตามที่ต้องการ และได้ทันเวลาที่มีความต้องการ ของตลาด หรือการผลิตการจัดซื้อเพื่อให้มีประสิทธิภาพและแรงงานที่ ผู้ประกอบการต้องการ ผู้ประกอบการที่จะมี ความต้องการแรงงานประเภทใดจะรู้ได้โดยการ จัดทำรายละเอียด หน้าที่ของตำแหน่งงานและ แต่ละตำแหน่งต้องการแรงงานจำนวนเท่าใด และเมื่อใดต้องการเสนอ จากแต่ละหน่วยงานในองค์การธุรกิจในการจัดหาสถานที่ประกอบการต้องคำนึงถึงในแหล่ง แรงงานที่ ธุรกิจมีความต้องการ ซึ่งจะเป็นแหล่งที่จัดหาแรงงานได้ง่าย อัตราค่าจ้างต่ำ และมีคุณภาพตามที่ต้องการ
กระบวนการผลิตสินค้า โดยการเก็บข้อมูลระบบการผลิตทั้งหมด แล้วเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นตัวเลขที่สามารถวัดค่าให้ได้ชัดเจน และดำเนินการจัดการโดยใช้ การคาดคะเนโดยข้อมูลตามความเป็นจริงเป็นหลัก เช่น การจัดซื้อวัตถุ หากเป็นวัตถุดิบที่มีความเสี่ยงต่อการผิดพลาดในการผลิตอาจสั่งมากมายมากขึ้นเล็กน้อย อย่าสั่งเผื่อจนล้นโกดังเก็บของ และอย่าสั่งพอดีจนเกินไปนัก โดยอิงตัวเลขตามสถิติความผิดพลาดในการผลิตในอดีตเป็นหลัก การผลิตเน้นพัฒนาให้เกิดข้อผิดพลาดการผลิตน้อยที่สุด เพื่อการผลิตเข้าสู่หรือไม่ไม่มีวัตถุดิบและปัจจัยสูญเปล่าการจัดส่งสินค้า บูรณาการจัดส่งทั้งในแง่ความปลอดภัยและความรวดเร็วและความถูกต้อง หากเป็นสินค้าที่แตกหักง่ายต้องใช้เวลาต้องมีความพูดคุยลูกค้าก่อน
การกระจายสินค้าคือ การควบคุมสินค้าที่เหมาะสมและการวางแผนสินค้าระดมสินค้าที่คลังที่เหมาะสม บริการบรรทุกสินค้า เติมตู้คอนเทนเนอร์ ทำเลที่เหมาะสมสำหรับการขนส่งทางทะเลทั่วโลก สามารถให้บริการขนส่งสินค้ามีประสิทธิภาพ
กลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้าคือกลุ่มที่ต้องการติดต่อซัพพลายเออร์ เพื่อนำวัตถุดิบมาเข้าสู่กระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีต่างๆ การจัดเก็บจนถึงขั้นตอนการส่งถึงมือลูกค้า เป็นสิ่งสำคัญที่ธุรกิจจำเป็นต้องศึกษาเพื่อลดค่าใช้จ่าย ซัพพลายเชนคือห่วงโซ่อุปทาน หมายถึง กระบวนการต่างๆ ตั้งแต่ก่อนผลิตสินค้า จนกระทั่งนำสินค้าไปสู่กลุ่มผู้บริโภค เพื่อความพึงพอใจสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อวัตถุดิบ การผลิต การจัดเก็บ การนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยจัดจำหน่ายสินค้า การขนส่งสินค้า และต้องผ่านขั้นตอนตามมาตรฐานเพื่อให้ผู้บริโภคเกิดความประทับใจต่อผลิตภัณฑ์